สวัสดีครับ เช็คเครื่อง Poco เอ็ม สาม ของคุณ Janeny นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการก็คืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วเปิดไม่ติด ตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขให้แล้วนะครับ เปิดติดแล้ว แล้วก็มาดูที่เวอร์ชันของโทรศัพท์นะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้เป็น สิบสองจุดห้าจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ กดตรวจสอบหาอัปเดตจะไม่เจอนะครับ เพราะว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วก็ อัปเดตแอประบบครับ ทุกอย่างเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเช็คการใช้งานทั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอผมจะปิดเครื่องเปิดปิดเครื่อง reboot ให้ดูนะครับ ตอนนี้ใส่ซิม เอ เอส ของซิมร้านอยู่นะครับ เป็นซิมของที่ร้านนะครับ จะทดสอบการโทร โทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine.
อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม
ได้ยินครับ
เปิดให้บริการตลอด
เซ็นเซอร์ตอนหน้าผูครับ
วันไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
นี่ลดเสียงครับ นี่เพิ่มเสียงครับ อันนี้ตัวสั่นครับ เครื่องสั่น แล้วก็ล็อกหน้าจอครับ สัญญาณซิม ขึ้น ห้าขีดนะครับ Wi-Fi Wi-Fi ของทางร้านขึ้นเต็มนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จให้เต็มแล้วนะครับ ตอนแรกที่ส่งมาเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เลยนะครับ เสียบชาร์จครับ ทดสอบเสียบชาร์จ ขึ้นชาร์จครับ แล้วก็ชาร์จด่วนนะครับ ลองอีกทีนึงครับ เข้านะครับ ชาร์จด่วน เนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อย ต่อไป แฟลชไฟฉายครับ ใช้งานได้ แล้วก็กล้องครับ โอเค เช็คกล้องหลังก่อนนะครับ อ่า อันนี้เช็คโดยการถ่ายวิดีโอ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คเสียงของไมโครโฟนของกล้องหลังด้วยว่าเสียงไมโครโฟนเนี่ยมันดังไหมนะครับ ต่อไปอันนี้เช็คกล้องหน้านะครับ ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนนะ ตัวบันทึกเสียงนะครับ ไมโครโฟนของกล้องหน้าว่าใช้งานได้ไหม อ่ะ คราวนี้ลองมาดูครับ ดูวิดีโอ ต่อไปอันนี้เช็คกล้องหน้านะครับ ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน แล้วก็ทดสอบไมโครโฟนนะ ตัวบันทึกเสียงนะครับ ไมโครโฟนของกล้องหน้าว่าใช้งานได้ไหม โอเค ผ่านครับ อันนี้ลองกล้องหลัง กล้องหลัง เช็คกล้องหลังก่อนนะครับ อันนี้เช็คโดยการถ่ายวิดีโอ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คเสียงของไมโครโฟนของกล้องหลังด้วยว่าเสียงไมโครโฟนเนี่ยมันดังไหมนะครับ เนี่ยใช้งานได้นะครับ หน้าจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดได้นะครับ เมนูย้อนกลับ Home นี่เพิ่มแสงลดแสงนะครับ ต่อไปครับ เช็คไมโครโฟนด้านล่างนะครับ ไมโครโฟนตอนโทร แอปบันทึกเสียง เช็คไมโครโฟนด้านล่าง ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ไมโครโฟน แอปบันทึกเสียง ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คไมโครโฟนด้านล่าง ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ไมโครโฟน แอปบันทึกเสียง ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเคครับ เช็คเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการ reboot เครื่องนะครับ restart เครื่อง เลือกไปที่ reboot เนี่ยครับ แตะไป ถ้าของคนที่มีอาการเครื่องดับนะครับ คนที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ จะไม่สามารถ reboot เครื่องได้ จะไม่สามารถปิดเครื่องได้ครับ เพราะว่ามันจะดับไปเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถปิดเครื่องได้ reboot เครื่องได้ แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดับนะครับ รอสักครู่หนึ่ง รอให้มันเข้าหน้าหลักนะครับ ต่อไปผมก็จะทดสอบปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องให้ลูกค้าดูนะครับ รอสักพักหนึ่ง เครื่องเปิดติดนะครับ นะ เข้าหน้าหลักได้ คราวนี้ครับผมจะปิดเครื่อง แล้วก็จะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ รอบนี้เราแตะไปที่ปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง โอเค ระหว่างที่รอให้เครื่องดับสนิทนะครับ ผมจะถอดซิมการ์ด เป็นซิมของทางร้านนะครับ หลังจากลองของลูกค้าเสร็จปุ๊บก็ เอาเก็บไว้นะครับ สังเกตว่ารอบนี้มันไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กดเปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้ reboot มันถึงติดนะ อันนี้เราปิดปุ๊บเราก็ต้องมากดเปิดเองนะครับ เนี่ยกดปุ่มเปิดเครื่อง ติดแล้วนะครับมา ถ้าเลือกปิดเครื่องอ่ามันก็จะดับไปเราก็ต้องมากดปุ่มเปิดนะครับแต่ถ้าเลือก reboot เนี่ยมันก็เป็นการเปิดปิดเครื่องใหม่อัตโนมัติประมาณนี้นะครับมาโทรศัพท์ทุกเครื่องประมาณนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เข้าหน้าหลักเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปวิดีโอนี้ส่งให้ลูกค้านะครับ รอสักครู่หนึ่ง เป็นการเช็คเครื่องหลังจากที่ซ่อมนะครับ จะได้ชัวร์ๆว่าสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปใช้งานจะได้ไม่มีปัญหาอะไร เรียบร้อยครับ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวส่งกลับให้คุณเจนนี่ครับขอบคุณมากครับ